สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับ ผักชีนะครับ ช่วงนี้ราคาก็แพงนะครับ เราซื้อมานะครับ ก็อย่าไปทิ้งนะครับ ถ้าเหลือนะครับ จากที่เราซื้อมานะครับ เรามีวิธีเก็บง่ายๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไปแช่ ในตู้เย็นธรรมดาครับ โดยที่เราไม่ทำแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ ผักชีเรานะครับ ไม่เกินสัปดาห์ครับเขาก็จะเหลืองแล้วก็จะเน่าไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมก็จะ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการเก็บผักชียังไงนะครับ ให้ได้นานๆนะครับ หลายเดือนนะครับ โดยที่ไม่เหลืองแล้วก็ไม่เน่านะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเอาผักชีนะครับ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ ตัดรากทิ้งนะครับ ครับ หลังจากที่เรานำไปล้างแล้วก็ตัดรากทิ้งนะครับ เราก็จะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะนำ นี่ครับเป็นกล่องนะครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ กล่องพลาสติกแบบนี้นะครับ ก็ใส่น้ำ กะให้พอ กับ ผักชีเรานะครับ จากนั้นก็นำผักชีนะครับ ลงไปในกล่องนะครับ แบบนี้เลย ก็เสียดายนะครับ อย่าทิ้งนะครับ แล้วก็อย่าไปใส่เยอะนะครับ เพราะบางท่านเห็นว่าถ้าเหลือแล้วก็จะเน่าจะเสียก็เลยใส่ ในอาหารเยอะๆนะครับ ใส่แค่พอประมาณนะครับ แล้วเราก็สามารถเก็บไว้ ทานนานๆได้นะครับ นี่นะครับ เก็บไว้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทเลยนะครับ ครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นนะครับ ในช่องแช่ผักนะครับ อย่าไปแช่ในช่องน้ำแข็งนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับ ผักชีเรานะครับก็อยู่ได้เกิน3 เดือนเลยนะครับ ก็จะ ไม่เหลืองนะครับ ไม่เน่านะครับ ก็จะอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้นะครับ แต่ตู้เย็นก็อย่าให้เย็นมากครับ เดี๋ยวเราแช่ไว้นานครับ อาจจะเป็นน้ำแข็งก็ได้นะครับ ถ้าเป็นน้ำแข็งแล้วก็จะทำให้ผักชีเราช้ำนะครับ อย่าให้เป็นน้ำแข็งนะครับ แช่ในช่องผักนะครับ นี่นะครับก็แช่ไว้ในช่องที่เราแช่ผักเรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ